ปลาซีบาสจ้า น้องจอยให้มาสองตัวเลย เดี๋ยวจะทำปลาห่อกินจ้า จะใช้ตะไคร้กับใบมะกรูดยัดท้องจ้ะ ใบมะกรูดใช้แช่แข็งเอา ได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วจ้า ยัดท้องเสร็จแล้ว เดี๋ยวนำเข้าเตาอบเลยจ้า ปลาก็สุกแล้วจ้า ดูมันเขาออกมาสิ ใช้เวลาอบ สามสิบนาทีจ้า ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบองศาจ้า อืม น่ากินมากๆเลยจ้า ปลาหมึกกับหอยแมงภู่ ก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวปลาหมึกจะนึ่งเอา หอยแมงภู่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต แบบนี้แหละจ้ะ ซื้อมา เดี๋ยวมาอุ่น สวัสดีจ้า ท่านผู้ชม มาทานปลาห่อ หอยห่อ หมึกห่อกับส้มนะจ๊ะ มาจ้ะ มามาเสร็จแล้ว มีน้ำจิ้ม ตำเองใส่ถั่ว หวานๆจ้ะ ถั่วตัด แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ ปลาหมึกนึ่งเอาจ้ะ หอยก็ซื้อ ปลาสดๆ น้องจอยซื้อมาให้ ลงมือเลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ท่านผู้ชม มาจ้ะ มาลงมือกันเลยนะจ๊ะ ปลาห่อ ปลาห่อ ขอปลาห่อก่อนนะ อืม ผักสะระแหน่ที่สวนจ้ะ เก็บมาได้สามยอด สามยอดก็สามยอด <laughs> เอาน้ำจิ้มซุกี้ก่อนจ้ะ อืม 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 หอยห่อ ขอน้ำจิ้มถั่วมั่ง อืม อืม น้ำจิ้มถั่วอร่อยมากๆเลยจ้ะ อืม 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 หมึกห่อมาก อร่อยทุกอย่างเลยจ้ะ อืม ผักชีไปซื้อที่ร้านแขก ได้สดดีด้วยจ้ะ หอยห่อ เอาสองตัว ตัวไม่ใหญ่จ้ะ อืม วันนี้หอยกับปลารวมกันเลยจ้ะ อืม น้ำจิ้ม สุกี้ อร่อยมากๆเลยจ้าเพื่อนๆ เสียดายผักหมด เดี๋ยวงวดหน้า ต้องใช้ผักเยอะกว่านี้จ้ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะจ๊ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ส้มด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณล่วงหน้าจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะจ๊ะทุกๆท่าน